ปลดล็อกสิ่งที่บล็อกคุณจากเงินทำแบบนี้ค่ะ เวลาที่คุณใช้จ่ายเงินเนี่ย คุณรู้สึกยังไงคะ มีหลายคนมากที่เวลาจะใช้เงินในกระเป๋ารู้สึกเครียด รู้สึกไม่อยากจ่ายออกไปเลยอะไม่มีความสุขเลยในการจ่ายถูกปะแสดงว่าคุณกำลังส่งสารกับจักรวาลว่าเนี่ยฉันขาดแคลนจักรวาลก็จะส่งสิ่งเหล่านั้นมาให้คุณทุกครั้งที่คุณจ่าย คุณก็จะได้สิ่งนั้นกลับมาความขาดแคลนจ่ายไปก็ขาดแคลนจ่ายไปก็เงินหายจ่ายไปก็เงินหมด นั่นแหละค่ะ คือสารที่คุณได้ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะคะ หลายครั้งที่คุณรู้สึกแย่ คุณรู้สึกไม่ดีกับธุรกิจที่มันทำมาหากินให้คุณ ที่มันสร้างเงินให้คุณ นั่นคือการที่คุณกำลังส่งพลังงานนั้นออกไป ให้กับจักรวาลทราบเช่นกัน ว่าคุณไม่ชอบเลยอะธุรกิจของคุณอะว่าคุณเหนื่อยกับมันเหลือเกินแน่นอนค่ะ จักรวาลไม่มีทางส่งความมั่งคั่งร่ำรวย ให้ธุรกิจคุณเติบโตได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากจะปลดล็อกเรื่องเงิน ถ้าคุณอยากจะให้เงินในบัญชีของคุณมันเพิ่มพูนอะคุณต้องรู้สึกดีกับที่ทำงานของคุณก่อน คุณต้องรู้สึกดีกับบริษัทของคุณก่อน คุณต้องรู้สึกดีกับทุกๆการจ่ายออกไปของคุณก่อน เฮ้ย ฉันมีความสุขเหลือเกินกับทุกๆ ครั้งของการไปทำงานของฉัน คุณกำลังส่งความเหลือเฟือออกไป จักรวาลก็จะส่งสิ่งเดียวกันมาให้คุณทันที เพราะฉะนั้นมันคือทางลัดที่คนรวยเขารู้ แต่หลายๆ คนที่อยากจะรวยไม่รู้นะคะ ก็อย่าลืมเอาสิ่งที่ครูให้วันนี้ไปปรับใช้ค่ะ